แต่ไม่ใช่ผิดเรื่อง
<laughs>
<coughs> จบรู
พูดคุยหลังดู Zenkaiger ตอนที่12
ตอนที่2แล้ว
ตอนที่12กันแล้วนะครับทุกคน แหม
เรียกว่า1/4ของเรื่องแหละสำหรับ Zenkaiger ถึงยังวะ ยังไม่ถึงนี่ว่าเกือบแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็ นะเกือบแล้วเกือบแล้ว ก็ตอนนี้นี่ถือว่า ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะคุณเกรซฮะ
เราได้เห็นการปรากฏตัวของหุ่นยนต์ Battle Caesar Robo
กับทูไคโอคาตาน่านะฮะ ในตอนนี้
มาแล้วสำหรับหุ่นยนต์ของ Twokaizer
แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับเนื้อเรื่อง
โอ้โห
ในตอนที่12นี้
ตื่นเต้น
เปิดมาเลยเนี่ยคือเป็น จูรันกับมาจีเนี่ยออกไปหลังจากจ่ายตลาด กำลังเดินกลับบ้านเจอกลุ่มเด็กๆกลุ่มเด็กๆนี่เข้ามาถามเลยไอ้พี่ ไอ้ตัวสีทองทองอ่ะอยู่ทีมพี่ใช่เปล่าพี่ จูรันอะไรนะตัวสีทองอ่ะ
บอก
ไม่รู้จักไอ้เหี้ยไอ้ตัวนั้นไม่ได้อยู่ในทีมด้วยซ้ำกระจอก มาเอาลายเซ็นพี่ดีกว่านี่ เด็กก็ไม่เอาพี่ไม่
อยากได้ตัวเท่ๆ
เอ้พวกพี่มันไม่เท่กระจอกสีทองเท่กว่าเยอะ จนสุดท้ายเนี่ยจูรันแบบเฮ้ยอะไรวะไอเด็กพวกนี้ มันไปเห็นสีทองดีกว่าได้ไง ในขณะที่พวกเขาสองคนกำลังนั่งคิดกันอยู่ยืนคิดกันอยู่ จู่ๆเนี่ยตัวร้ายตัวใหม่มาแล้ว เป็นโลกของหอยทากนั่นเอง
โอ้โหชอบอะไรหอยทาก
Snail World ซึ่งพลังพิเศษของไอ้ตัวนี้นี่ก็คือสามารถทำให้เวลารอบๆเนี่ย slow ได้ พอ slow เสร็จนี่จูรันกับมาจีนี่โดนละโดน slow ละ แล้วก็โดนกระทืบกันไปคนละหมัดสองหมัด
โอ้โหขยับไม่ได้
จากนั้นนี่มาแล้ว โยโฮยโยโฮย
ปรากฏตัว
ขับยานสีทองแล้วก็กระโดดลงมา แต่กระโดดมาตรงไหนไม่กระโดดกระโดดเข้า field slow ของหอยทากซะงั้น
เอา
โดนกระทืบกลับร่างกันไป จนสุดท้ายนี่พวกไคโตะต้องมานั่งคิดกันแล้วว่าจะช่วย จูรันมาจีนแล้วก็ ไอ้ซอกออกมาได้ยังไงกัน
เรียกว่าร่วมมือกัน
จนสุดท้ายนี่ก็รู้แล้วว่าไอ้หอยทากเนี่ยพลังมันแผ่ออร่าไปรอบๆเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดมันจากระยะไกล หลังจากวางแผนกันได้แล้วเนี่ย พวกไคโตะกับฟลินเนี่ยก็มาละ วิ่งมาที่เกิดเหตุแล้วก็ใช้พลังของขบวนการอะไรครับคุณเกรซ
ขบวนการความเร็วสูงเทอร์โบ เรเจอร์
แล้วก็ยิงพลังของเทอร์โบเรนเจอร์ใส่เข้าไปให้จูรันมาจีแล้วก็ซอก
เป็นการเพิ่มความเร็ว
ทำให้ทุกคนนี่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างปกติในห่วงเวลาที่เชื่องช้า จากนั้นนี่ไอ้สเนลนี่หมดทางสู้แล้วโดนกำจัดจุดอ่อน และสุดท้ายก็ระเบิดสเนลเวิร์กันได้นะฮะ
ตูม
จากนั้นก็ตามสูตรบาราชิตาร่าเดินออกมาแล้วก็คุไรเทสมาเร็ว
ทำงาน
ทำให้พวกไคโตะเนี่ยก็เรียกหุ่นยนต์ออกไปสู้กันแต่ว่าแผนการของอิจิรุเด้นี่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือหุ่นยนต์อะไรครับคุณเกรซ
หุ่นยนต์ Battle Caesar Robo นั่นเอง
ทำให้สเตซี่นี่ หูยของใหม่ต้องขึ้นไปลอง หลังจากนั้นนี่ Battle ซีซ่าโลโบ
ซีซ่าโรโบ
ก็ได้ไปจัดการกับ เซนไคโอ จูรากาออนนะฮะ ทำให้ไอหอยทากเนี่ยไม่พอใจละ
กระทืบ
เฮ้ยมาแย่งเหยื่อฉันได้ไงวะไอหมอนี่
ทะเลาะกัน
จากนั้นนี่ทำให้คาตาน่ากับลิกกี้นี่ออกมาบอกเลยพี่ผมอยากออกไปสู้อ่ะพี่ แล้วก็ฟรีนี่ก็ยื่นเหรียญให้แล้วเอานี่ของใหม่เอาไปเล่นซะ จากนั้นก็ใส่เหรียญของคาตาน่าลงไปที่เป็นชินเคนเจอร์นะฮะ แล้วก็ปรากฏกาย ทูไคโอคาตาน่า เปิดตัวมานี่อย่างเท่ แล้วก็ฟันกับไอ้ Snail World จากนั้นนี่ก็ระเบิด Snail World กันไปนะฮะสำหรับทูไคโอคาตาน่า
โดยตอนที่ใช้ท่าไม้ตายเนี่ย ดาบของทูไคโอเนี่ยกลายเป็นเล็กกะไดซันโตของชินเคนเจอร์นั่นเอง
โอ้โหอันนี้นี่พลาดไม่ได้นะฮะดาบ iconic ประจำซีรีส์ หลังจากนั้นนี่สเตซี่เห็นว่าท่าไม่ดีแล้วไอหอยทากโดนระเบิดไปแล้ว ต้องโดนลุมแน่ถอยก่อน เจอกัน หลังจากนั้นโลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง
หนีก่อน แล้วก็ปลดปล่อยโลกของหอยทากไปได้
เรียบร้อยกันไปนะฮะแล้วก็ถือว่าจบตอนนี้แล้ว ในส่วนของตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ยนะครับคุณเกรซฮะ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ
เรามีอะไรกันบ้างโอ้โหเอาตัวเก่าๆกลับมา reuse กันใหญ่เลย ทั้งโลกเห็ดโลกซูชิ โลกอะไรก็ไม่รู้ที่เราเคยสู้กันมาเนี่ยกลับมาหมดเลยอะไรกันเนี่ย และในตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็น ทูไคโอลิกกี้นะฮะที่เป็นหุ่นยนต์ของทูไคเซอร์เนี่ยปรากฏตัวด้วยแม่
ปรากฏตัว
แล้วก็ ทำไมทุกคนถึงใส่ชุดเหมือนแซมบ้ากันเกิดอะไรขึ้น เราต้องรอติดตามชม
ในตอนที่13
13 นั่นเองวู้ฮู้ เอาละในส่วนของเรื่องที่น่าสนใจในตอนนี้นี่ก็น่าจะเป็นหุ่นทูไคโอคาตาน่านะฮะ กับ
โอ้โห
Battle Caesar Robo โอ้โหถือว่าเป็นหุ่นที่ดีไซน์ออกมาได้ เท่นะฮะสำหรับผมเนี่ย ทั้งการเอาชินเคนเจอร์มาใส่ในหุ่นยนต์ของทูไคเซอร์นี่ ถือว่าดีไซน์ที่แปลกแหวกแนวแล้วก็ดูดีไปในตัวเดียวกันนะฮะ ส่วนของ Battle Caesar Robo นี่ก็ ให้อารมณ์เหมือนกันดั้มเลยนะคุณเกรซ
โอ้โห มาเป็นหุ่นขนาดนี้
มีดาบมีโล่ด้วย
ตอนออกตัวนี่ พุ่งขึ้นฟ้าด้วย
แต่ตอนนี้นี่เรายังไม่เห็น skill อะไรของ Battle Caesar Robo มาก ต้องรอตอนต่อๆไปนะฮะ
ตอนนี้บทยังไม่ส่งเท่าไหร่
ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นนะฮะว่าหุ่นนี้เท่อะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแหมมาคุยกัน แล้วก็ในส่วนของ Talk a Bro สำหรับ Zenkaiger ตอนที่ 12 นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม
โอ้โห จบกันไปแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมทำอะไรครับคุณเกรซ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
โอ้โหสับละเอียดหมดแล้วมั้งน่ะ
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
แล้ววันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ